มองมองโทรศัพท์แล้ว
มาละ อืม
แต่คราวนี้ไปมองเห็นของโมดอีกเครื่องนึงก็เดินไปนู้น
เอาของโมดก่อน
เอาโมดก่อน
เหยียบไปด้วยกูไปด้วยนะ มีคนร้ายเข้ามาลักโทรศัพท์เหรอครับพี่
ใช่ครับ
อืมพฤติการเป็นไงพี่เนี่ย
พฤติการมาหมายถึงว่ามันจะมาซ่อมรถ
ครับ
คนเนี้ยก็คุยกันก่อนที่จะเข้ามาว่ารถอู่อยู่ตรงนั้นตรงนี้
ครับ
แล้วคราวนี้มันก็เข้ามาแล้วก็ขับรถวนไปจนไปกลับรถแล้วหันหน้าไปทางโน้นจอดเงี้ยบางทีเราก็มีกล้องจอแต่ว่ามันบังรถตู้พอดีเราซ่อมรถอยู่
อืม
เราก็เลยไม่ได้ดูทะเบียนแล้วคุยกันแค่แป๊บหนึ่งว่าวันนี้ร้านอะไรมันปิด
ครับ
ก็โอเคว่างั้นเดี๋ยววันหลังค่อยมาได้แล้วก็ตกลงราคาประมาณนี้นะผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวดูราคาคอมก่อนว่าเท่าไหร่ก็คุยเสร็จผมก็กลับมาทำรถตู้ต่อ
อืม อืม อ๋อ ครับ
ไอเราก็ไม่ได้มองว่าเขาน่ะไปหรือยังที่ไหนแล้วเขาก็ไปสั่งข้าวกินสั่งข้าวกินเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้เอะใจว่ามันยังอยู่ก็เข้าไปทำอัดไฮดรอลิกทำเพลารถตู้อยู่
ครับ อืม ครับ
ก็ไม่ได้เอะใจก็ไม่ได้เห็นคนจนมาลูกค้าอีกคนนึงมาว่าพี่ผมจะไปดูรถเนี่ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวโทรไปให้ก็เลยมาหาโทรศัพท์ว่าโทรศัพท์มันหายไปไหนก็เลยให้เพื่อนอีกคนนั่งอยู่ตรงนี้โทรศัพท์ให้
อืม
พอดีโทรศัพท์ไปแล้วเขาบอกว่ามันเหมือนคล้ายๆว่าโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้พี่แบตหมดหรือเปล่าเราบอกเฮ้ยมีหมดแบตมีตั้ง80จะหมดได้ยังไง
อืม
ก็โทรอีกโทรอีกมันก็ขึ้นเหมือนเดิมว่าโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้
อืม
ก็เลยเริ่มเอะใจเลยเอ้ยงั้นเปิดกล้องดูดีกว่าก็เลยมาเปิดกล้องดูก็เห็นตามที่ส่งให้ดูนะว่า
อืมอ๋อเขาทำทีมมาซ่อมคอมแอร์
เขามาทำแอร์ว่าแต่เราก็ไปเปิดดูแล้วว่ารถเขาก็คอมแอร์ไม่มีโดนถอดไปจริงๆก็เลยว่า
อืม อ๋อก็มีการสนทนาก่อนพักแล้วอืม
มันน่าจะเป็นการว่ารถมันเสียจริงๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เอะใจอะไร
ครับอืม
คราวนี้เราก็เลยกลับมาทำรถต่อเพราะเราเดี๋ยวต้องรีบทำรถตู้ก็เลยไม่ได้สนใจว่าเขานั้นไปหรือยัง
อืม
เราก็เข้าไปอยู่ข้างในนู้นไปอัดแท่นไฮดรอลิกถึงสองคน
ครับ ครับ
คราวนี้ก็จนมาโทรศัพท์อีกทีนึงถึงได้รู้ว่าโทรศัพท์หาย
อืม อืมทั้งหมดหายไปกี่เครื่องครับพี่
สองเครื่องมันมีซัมซุงเครื่องนึง
ครับ
ของลูกน้องอะไรของเราเน่ะเป็น vivo เครื่องนึง
ครับคนร้ายอายุประมาณเท่าไหร่พี่
คนร้ายน่าจะอยู่ประมาณสัก30ต้นๆน่ะ 30กว่าๆนี่แหละไม่น่าจะถึง 40ประมาณนี้แหละอยู่ตรงนี้มันจะมีซองโทรศัพท์ดำๆอยู่ไปไหนแล้วแล้วคราวนี้พอมันหยิบปุ๊บมันก็มาใส่ในกระเป๋ากางเกงแล้วมันก็หันออกปุ๊บ
อืม ครับ ครับ ครับ
อีกเครื่องอยู่นี่ไอ้ vivo อยู่ตรงนี้เครื่องนึง
ครับ
มันก็เลยมาหยิบ vivo นี้ไป
อืม
มันก็เดินไปเครื่องรถไปธรรมดาไม่มีอะไรที่
อืม
ดูตระหนกตกใจ
มันดูไม่เร่งรีบอะไรเลย
ไม่เร่งรีบอะไรขับไปธรรมดามากขับไปเรื่อยๆออกไปจนหน้าหมู่บ้าน
ครับ
ก็อื่นก็ต้องระวังด้วยนะบางครั้งเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกค้ามาทำบางทีก็เป็นมิจฉาชีพเราก็ไม่ได้เรื่องสังเกตแล้วก็ไม่ได้ดูตรงนี้
ครับ
ก็ระวังระวังกันด้วยนะครับตอนนี้มันเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
นี่แหละคนตามที่เห็นในคลิปเลยครับ นั่นแหละ ก็เห็นอยู่แล้วโอ้โหกล้องตัว จริงนะเนี่ย จริงๆไอ้รถอีกสิบคันแล้วนะ ทุกคน